หิวข้าวเหนียวจ้ะ
อยากกินข้าวแล้วครับ
ยายครับ
ถ่าก่อน ถ่าก่อน
โอ้ย รอไม่ไหวแล้วป้า
โอ้ย ข้าวยายแซ่บแท้วะ โอ้ย
เป็นจั่งใดบักหล่า
คน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย น่าเกลียดว่ะ
ไม่ต้องเหมือนเดิมเนี่ย เวทนะ เวท
มีคุณ
บักฝรั่งเวท
หิวข้าวเหนียวจ้ะ
อยากกินข้าวแล้วครับ
ยายครับ
ถ่าก่อน ถ่าก่อน
โอ้ย รอไม่ไหวแล้วป้า
โอ้ย ข้าวยายแซ่บแท้วะ โอ้ย
เป็นจั่งใดบักหล่า เป็นหมาฝรั่งกินข้าวเหนียว ป๊าด หลานยายหลินเนาะ มีคุณ มีคุณ
อื้อหือ
บักฝรั่ง บักมีคุณ
ยายคือเลี้ยงดีเลยครับ ข้าวยายก็แซ่บครับ ผู้อื่นให้บ่คือยายครับ ยายครับ มันสิเบิดแล้วครับยาย
ดูข้างหน้า กำลังฟิน โอ้ อร่อยจัง ป๊าด ฝนดงออกจากปาก <laughs> ข้าวเหนียวฟุ้งดงออกจากปาก เอ้า ติดแข้วบ่ลูกละ เอาอีกอยู่บ่จักปั้นลูก
เอาครับยาย
ป๊าด
เอานะครับยาย
อาหารก็กินไปแล้วของตัวเอง
ทำอะไร
ติด
มันติด จริงๆ มันไม่ได้
มันติด โอ้ย ติด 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 เป็นไงลูก อร่อยไหมมีคุณ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับยาย
เฮ้ย ตาย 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 ติดแข้วบ่ลูกละ ข้าวเหนียวติดแข้ว เอา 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 ป๊าด สวบเอา สวบเอานี่ ป๊าด ASMR ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ดูตูดก็พอตูด ตูดกับกระดก นั่น นะ ปะ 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 อย่า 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 ลูก อย่า
ยายครับ เบิดแล้วครับ ขอข้าวเหนียวครับยาย
เฮ้ย นอนอนอน ฝรั่งกินข้าวเหนียวเลย เอา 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 เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เออ นั่น นั่น นั่น
ขนยังไม่แห้งเลย ติดหมดแล้วพี่เบล มันติด
ติดแข้ว เอา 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 นี่แหละ
โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจ
ทำหน้าย่นนะ สบาย
เอา เนี่ย
ขี้เดียดหน้า
ทียายนะไม่เห็นอย่างนี้เลยนะมึงนะฮะ ยายต้องเลยเห็นมานั่งเก้าอี้ซอกตรงซอกมุม ทีหลานน่ะโอ้ยมีคนนวดให้ กัดเขาไม่คอเขาต้องนวดให้อีก
น้องกัดดิกัดกัดสิ กัดสิ กัด กัดสิมา กัดสิกัดสิ กัดสิ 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 เงา อะไร อ่ะ อย่ากัดกัด
ไม่ต้องมามองหน้ายาย
ไป
ยายไม่มีที่อยู่เลยอ่ะ
แอบแย่ไม่ต้อง รักกันรักกันก่อนรักกัน รักกันก่อนรักกันก่อน รักกันก่อน
มึงนะมึง
โอ้ยแหล่หล่อเนาะ เฮ้ยไม่ต้องเฮ็ดหนา ไปไหนอ่ะ โอ้ย อามีคุณ อามีคุณ
ไอ้ย้อยไอ้ย้อยไอ้เยิ้ม
ไปไหนครับ อามีคุณ มีคุณ
คุณครับคุณ ทุกคน ไว้ มาสิ มาสิ